ครับพบกับผมบอลในช่อง Pookphan Family กับเกม Hero War Counter Attack ครับผมสำหรับ part นี้นะครับ พักในโหมดเนื้อเรื่องบ้าง มีการคั่นสักนิดหนึ่งมาในส่วนของ กิจกรรม เอาละครับ ในกิจกรรมปฐมบทแห่ง อาสลาน กิจกรรมตัวนี้ สำคัญยังไง ได้ของแย่ๆครับ สาย ที่ ไม่ใช่ตังต้องเล่น เราต้องสะสมเหรียญตรา ทหารรับจ้าง ที่ได้รับวันนี้ให้ครบ 250 เหรียญ 250 เหรียญก็เอาไปไว้แลกของที่มาของเหรียญหนึ่งได้มาจาก เมื่อใช้โก 5,000 เหรียญก็จะได้ 2 อัน เมื่อใช้พลังงานทุก 8 หน่วยก็จะได้ 8 อัน เมื่อใช้ตั๋วฝึก เข้าอารีนา1ใบก็ได้รับ 10 อัน เมื่อเราได้ครบ 250 ปั๊บ เรามาดูอันกลาง เสบียงของพิเศษกำลังอันนี้ก็จะรีเซ็ตใหม่ทุกๆเที่ยงคืน เหรียญตาที่ได้รับทั้งหมดของผมนะตอนนี้ก็ 1,136 ที่แรกผมก็ไม่ได้สนใจกิจกรรมนี้เพราะ ว่า ยังไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจละ ตอนนี้ผมมีเหรียญตราที่ใช้ได้ถึง 356 และ เหรียญตราที่ใช้ไปแล้วนะตอนนี้ก็ 780 นะครับกิจกรรมนี่ เอาเหรียญตราไปแลกทอง แนะนำนะให้ใช้ให้หมดเลย อันนี้กิจกรรม อันแรกแลกทอง 10,000 มันให้แลก5ครั้งเราก็แลกทั้งหมด5ครั้งแถมใช้เหรียญตาถึงครั้งละ5พอดีแน่250ผมลองคำนวณดูละ อันที่2ก็จะเป็น Booster X EXP M ขนาด M คูณ5แลกได้ถึง3อัน ก็จะได้ทั้งหมด15ใช้ทีละ10เหรียญ อันที่3ตา ศึก คุ้มกัน ใช้เหรียญก็ทีละ15ตราศึกถ้าไม่ตายก็ใช้เหรียญถึงทีละ15ได้ทีละ1นะ ตราศึกป้องกันก็เช่นกันทีละ15ตราศึกฟื้นคืนชีพทีละ15ตราศึกสนับสนุนก็15ตราศึกสกัดกั้นและตราศึกกวาดล้างก็15เช่นกัน แล้วก็มาแลกอันสุดท้ายคือตั๋วสุ่มการ์ดสกิล1ครั้ง แลกได้ถึง3อันอันละ30 เมื่อกดครบเราก็จะหมดไป 250 นะครับ แล้วก็มาเก็บเสบียงอันสุดท้ายคือ Red Diamond ถึง 100 ได้ไปฟรีๆวันละ 100 นะครับ แนะนำ ทำซะของดี ต้องเก็บไว้ และภารกิจลับของครูน ภารกิจนี้ มันบอกให้ทำทีละอันเราก็ทำไปนี่ผมทำไปเรื่อยๆแล้ว จนถึง รับรางวัลชัยชนะเมื่อสะสมแต้มชัยชนะถึง 2,000 แต้ม เราจะได้หินสีม่วงถึง 300 ภารกิจนี้ ต้องรับแต้มจาก การต่อสู้อารีนาถึง 2,000 แต้มเราไปดูนะของผม ผมได้เล่นบ้างละอารีนาผมตอนนี้ผมมีแต้มทั้งหมด 222 แต้ม คงอีกนาน ต้องใช้เวลาหน่อย กว่าจะครบ 2,000 200 กับ 2,000 10 เท่านะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆในการเก็บภารกิจให้ชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง Pookphan Family และผมจะนำเกม Hero War Counter Attack มานำเสนอและรับชม สวัสดีครับ